ACHILL Channel นะครับ EP นี้ผมก็อยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม พาพี่น้องชาว AFC มาที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอยู่ช่วงผาชูธง ผาชูธงเนี่ยก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามพระราม 8ก็ว่ากันไป ผาชูธงเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามอีกหนึ่งที่ และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเป็นที่ตั้งนะครับ พี่น้องชาว AFC อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel วีรัตน์สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว AFC EP นี้ก็เป็น EP ที่ 8 พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาลานหินปุ่ม ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า EP นี้ก็อยู่ที่ผาชูธง ผาชูธงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทางทหาร เป็นการสู้รบของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และทหารไทย ก็ตามผมไปเบิ่งไปชมเลยว่าผาชูธงจะสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน วีรัตน์สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ผมอยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติผา เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อยู่ช่วงผาชูธง ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ พี่น้องชาว AFC ผาชูธงเนี่ยก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ เป็นพื้นที่สู้รบของ ผคค. สมัยอดีต 50-60 ปีที่แล้ว การชูธงหมายถึงชัยชนะของแต่ละฝ่ายนะครับ พี่น้องชาว AFC เมื่อก่อนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้นำธงพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยมาปักที่ลานชูธงแห่งนี้ แต่ปัจจุบันทาง <coughs> ทหารไทยได้ต่อสู้เอาผืนแผ่นดินไทยกลับมาไว้ให้ลูกหลาน ขับไล่พรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยให้พ้นออกจากนอกประเทศไทย หรือฆ่าให้ตายตกตามกันไปนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่คือลานชูธง จุดแลนด์มาร์ค จุดที่ยิ่งใหญ่ที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ จุดแลนด์มาร์คที่สำคัญหลักๆ ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ก็มีผาชูธงแห่งนี้นะครับ พี่น้องชาว AFC มีผาชูธง มีลานหินปุ่ม มีน้ำตกร่มเกล้าภราดร โรงเรียนการเมืองการทหาร แล้วก็กังหันน้ำ หินแตก สุสานนักรบ ทปท. น้ำตกศรีพัชรรินทร์ บ้านพักนักท่องเที่ยว จุดกางเต็นท์ ด่านห้วยน้ำโศก น้ำตกผาลาด น้ำตกตากฟ้านะครับ เฮาอาจจะบ่ได้ไปนะครับ น้ำตกตากฟ้า น้ำตกผาลาด น้ำตกศรีนครินทร์ <coughs> แล้วก็ลานหินปุ่ม บ่รู้ว่าจะได้ไปบ่ <coughs> เพราะพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยมันใหญ่ เที่ยววันเดียวบ่จบนะครับ พี่น้องชาว AFC ก็ล่อไป 2 วันแล้วนะครับ พี่น้อง เดือนที่แล้ววันหนึ่งได้ไปห้าคลิป เดือนเนี้ย ตอนเนี้ยก็ได้ มื้อเนี้ยได้ไปแปดคลิปนะครับ บ่รู้ว่าจะจบที่ 12 คลิปหรือเปล่า จะพอบ่ พี่น้องชาว AFC ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มองลงไปข้างล่าง เบิ่งวิวทิวทัศน์ของผาชูธงนะครับ แต่เฮายังบ่ได้ขึ้นไปบนยอดผาชูธง เฮาเบิ่งวิวทิวทัศน์ข้างล่างผาชูธงก่อน ก่อนที่ผมจะพาพี่น้องขึ้นไปบนผาชูธงนะครับ ตรงเนี้ยก็คือผาชูธง เป็นสัญลักษณ์การสู้รบในอดีตนะครับ มีการปักธงของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของเนื้อพื้นที่ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย แต่ปัจจุบันเนี้ยได้ปักธงชาติไทยนะครับ แสดงว่าพื้นที่เนี้ยเป็นเอกราชของประเทศไทย บ่ได้เป็นเอกราชของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ พี่น้องชาว AFC การรบกันในอดีต เมื่อ 50-60 ปีก่อน เป็นการสู้รบนอกรูปแบบนะครับ พี่น้อง เป็นการสู้รบของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย โดยมีประเทศเวียดนามใต้เป็นผู้สนับสนุนอยู่ด้านหลัง และสู้รบกับทหารไทยในอดีตนะครับ เลยเป็นสัญลักษณ์การชูธง ปักธงของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นี่คือประวัติคร่าวๆ ความเป็นมาของการชูธงเหนือผาชูธงนะครับ พี่น้องชาว AFC ตามที่ผมเข้าใจและเรียนรู้ศึกษามา ถูกหรือผิด ก็ไปเบิ่งกันเองนะครับ บางทีผมอาจจะศึกษาบ่ละเอียดอะไรประมาณนี้ ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยกับชาว AFC และผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ พี่น้องชาว AFC ACHILL Channel นะครับ EP นี้ผมก็อยู่ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม พาพี่น้องชาว AFC มาที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อยู่ช่วงผาชูธง ผาชูธงเนี่ยก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พระราม 8 ก็ว่ากันไป ผาชูธงเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งที่ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามอีกหนึ่งที่ และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเป็นที่ตั้งนะครับ พี่น้องชาว AFC พาพี่น้องชาว AFC ขึ้นไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ความสวยงามของผาชูธงด้านบนนะครับ พี่น้องชาว AFC อย่างที่ผมเล่ามาแล้ว ผาชูธงเป็นสัญลักษณ์การสู้รบระหว่างทหารไทยกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีตเมื่อ 60-70 ปีก่อนนะครับ พี่น้องชาว AFC พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าปัจจุบันคือพื้นที่สีแดงที่มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงของ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับทหารไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้มาปลุกระดมประชาชน เพื่อจับปืนสู้รบกับรัฐบาลไทยนะครับ พี่น้อง สู้รบแบบบ่มีรูปแบบ นอกรูปแบบ ซุ่มโจมตี โดยมีทหารเวียดนามใต้อยู่เบื้องหลังการสู้รบในแถบเอเชียอาคเนย์ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ ก็คือแถบลาว กัมพูชา เวียดนามนะครับ พี่น้องชาว AFC มองตรงไปตรงข้ามก็เป็นลานอเนกประสงค์ และก็สุสานนักรบแห่งประเทศไทยนะครับ พี่น้องชาว AFC มันจะเดิน พื้นที่มันจะเดินเป็นวงกลมนะครับ มีระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ พี่น้องชาว AFC ตอนเนี้ยเฮาน่าจะขึ้นมาสุดแล้ว เหลือพื้นที่ผาชูธง จุดชมวิว แล้วก็ที่หลบภัยอีกสองที่นะครับ ที่เฮายังบ่ได้ไป นี่ก็คือการมอบเป็นสมบัติของแผ่นดิน ณ ผาชูธง อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในปี พ.ศ. 2500 ในวันที่ 23 ธันวา พ.ศ. 2555 พื้นที่ป่าไม้ โดยบ้านเศรษฐภูมิชมรมศิษย์เก่าช่างกลสยามนะครับ มอบให้อุทยานแห่งชาติเป็นที่เสียบธง ชูธงไว้ให้ประชาชนพี่น้องขึ้นมาถ่ายรูปเบิ่งวิวทิวทัศน์ของผาชูธงกัน ตอนเนี้ยผมอยู่ที่ยอดผาชูธงนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่ผาชูธง จากที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้ว ในอดีตผาชูธงเนี่ยเป็นพื้นที่สู้รบ เป็นพื้นที่ปักชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย โดยมีการปักธง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพื้นที่นี้เหนือการครอบครองของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พื้นที่เนี่ยเป็นเขตติดต่อกับ ด้านซ้ายนะครับ พี่น้องชาว AFC พรรคคอมมิวนิสต์ก็ที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ลักลอบเข้ามาจากฝั่งประเทศลาว ลัดเลาะมาบนสันเขา เดินมาถึงเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า และไปเขาค้อนะครับ พี่น้องชาว AFC ตามการศึกษาข้อมูลประวัติศาสตร์ของผมนะครับ พี่น้องชาว AFC การเดินลัดเลาะสันเขาจากแม่น้ำเหือง ด้านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ติดต่อกันสามจังหวัดนะครับ เป็นจังหวัดเลย จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว AFC พื้นที่เนี้ยน่าจะอยู่ฝั่งนครไทยนะครับ ภูหินร่องกล้า และก็ยังเป็นพื้นที่สู้รบระหว่างไทยกับลาวนะครับ พี่น้อง แต่บ่รู้ว่าอยู่จุดใดของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ พี่น้องชาว AFC มองไปทางเนี้ย ก็เห็นลานอเนกประสงค์นะครับ พี่น้องชาวที่ FC ที่เฮามากัน ลานรวมพล แล้วก็พื้นที่เนี้ยมันจะเป็นเดินเป็นวงกลม คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมพาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นมาเดินเที่ยว ที่ผาชูธงในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่ม ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ตอนนี้ผมอยู่ที่ผาชูธง ผาชูธงซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องชมกันนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ บายบาย ACHILL Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ